ใครเห็นคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่าน เห็นแล้วกดไลค์ กดแชร์ โชคชับจักมาบังเกิดแก่ครอบครัวของท่าน
การบูชาพระแม่คงคา พิธีขอขมา เปิดทางชีวิตให้ราบรื่น พิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งสายน้ำ สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด มีเคราะห์ มีพลังลบ หรือเจออุปสรรคซ้ำๆ เชื่อกันว่าการขอขมาต่อพระแม่คงคา จะช่วยชำระล้างเคราะห์กรรม สิ่งไม่ดี และพลังลบ ให้ไหลไปกับสายน้ำ เปิดทางให้ชีวิตเบาขึ้น มีความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ วิธีบูชาโดยย่อ ทำตามได้ทันที ตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงพระแม่คงคา กล่าวสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. จากนั้นกล่าวบทขอขมาว่า Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. แล้วอธิษฐานขอพรจากพระแม่คงคา ขอให้ชีวิตราบรื่น ปลอดภัยจากอันตรายทางน้ำ ขอให้เคราะห์กรรมเบาบาง สิ่งไม่ดีไหลไปกับสายน้ำ ขอให้พบแต่ความสงบ ความเจริญ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เหมาะทำในวันพระ วันลอยกระทง หรือวันที่รู้สึกชีวิตหนัก เชื่อกันว่ายิ่งอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ ผลบุญยิ่งแรง